ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะมาอยู่กับผม Fibzy Slot นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ แอมไทยนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าวันนี้ทุนแค่นี้ผมจะมาวัดดวง bet 5,000นะครับ ก็เลยต้องเริ่มที่ถูกๆมาก่อนเลยนะ ผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่นะแต่ว่าผมหัวร้อนกับ Fortune อองเป็นอย่างมากตอนนี้ ขอเลย ไม่รู้ว่าโดดไอ้เชี่ยตกใจ ไล่ bet ขึ้นมาครับ ไล่ bet ขึ้นมา ผมไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ แต่ 5,000 นี้ต้องมาครับไป รับชมผู้ความบันเทิงครับไม่แนะนำให้เล่นตาม บอกแค่มันมีตัวอะไรมาหรือว่าโดดสวย มึง ใจกู ถ้าเกลือนี่คือกูถอยเลยนะ จริงถ้าเกลือนี่คือเราต้องถอยเลยวะเฮ้ยกูว่าละแม่ง ผมเห็นอย่างนี้นะ คือข้างหน้าสวยนะสวยจัดเลยแต่ข้างหลังเหี้ยตลอดเลย เป็นโรคอะไรของมึงวะ ถอยเลยโอ้ เสียแผนหมดไอ้เหี้ย โคตรเสียแผนอะ คือโอ้โหถ้าตะกี้แตกก็คือเป็นการคำนวณที่เฉียบคม ชื่อเสียงสำนักเรามาตึม แต่แม่งคนตีน 5,000 เลยนะเว้ยแล้วทุนแค่เนี้ยเบ็ด 5,000 แล้วก็โดดเลยเนี่ยถือว่ามันสุดยอดแล้วนะมันแบบ ลงทุนน้อยแต่คุ้มอ่ะ โอ้เสียหมาเลย สำนักกูเสียชื่อหมดไม่เป็นไร กลับมาตั้งหลักกันใหม่แล้วกัน โอ้ 5,000 ต่อเลยครับไม่โดดละอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะโดดยากอยู่ เอาเป็นตัวจีนแล้วกันมา ตัวอะไรแพงๆอะมาเหอะ เจ๊งนี่โทษกระโดดตาตะกี้เลยนะถ้าคลิปนี้เจ๊งอะ แม่งเราทำแบบเป๊ะทุกอย่างแล้วอะ แล้วแต่ตัวจีนไม่มาเลยก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ว่าอะไรเฮ้ยเพื่อนจริงๆไม่ได้ว่าอะไรเลย ถ้าโดดอีกรอบ ก็ยังดีนะเฮ้ยโดดจริง เอาพี่เอา เกลือ2รอบติดก็ไม่ต้องมีอะไรต้องพูดกันแล้วครับมันคงเป็นดวงที่แย่ของเราจริงๆนะ อันนี้ก็ได้อ่ะเพื่อน โอ้ย บักฮาขวามึงเอ้ยเนาะ โอเค ถือว่าดีกว่าได้เกลือนะแต่มันก็ยังกำไรแค่ 40,000 นะประมาณ 150,000 ถอยครับพี่น้องถอยครับพี่น้อง อ่านไงว่าละตัวจีนมากำลังจะพูดเลยว่าตัวจีนมาแน่ เป็นน้อยๆเนี่ยไม่เป็นไร เบ็ดเยอะๆตัวจีนไม่ยอมมา กำไร40,000เราต้องแบบ safe safe หน่อยตอนนี้ใจเย็น ใจเย็น 2,500โดดไป จีนมาหน่อยจีนไม่ยอมมาในราคา bet พันเลยนะครับ มันจะมากเกินไปแล้วนะ ไปหมดแล้วกำไรเรา5,000ต่อเลยครับ วัดดวงกันไป ขอเป็นตัวจีนเลยดีกว่ากระโดดแม่งได้ไม่สุดก็นะเสียเวลา จีน2แถวไปจบจบ คิดว่าจะมาไหมคิดว่าจะมีอะไรมาให้ผมไหม ส่วนตัวกูคิดว่ากูไม่น่ารอด ปาฏิหาริย์จงมีจริง ปาฏิหาริย์โดดอีกแล้วครับแล้วตอนนี้เราไม่ได้ขาดทุนเยอะมาก ผมขอแค่มึงไม่เกลือใช้คำว่ามึงไม่เกลือไว้เพื่อนแล้วกูจะได้ไป จากมึงสักทีเพื่อนอย่าทำอย่างนี้ ทำไมวะ ไม่ได้อะไรแบบดีๆสักทีอ่ะเอา2,500อ่ะยังมีโอกาส โอ้ โดดดีนะเว้ยแต่แบบ พอละนะไม่ลดเบ็ดละ ปล่อยใจปล่อยกายให้ตามสบายครับ ผมเหนื่อยผมท้อว่ะผมพอแล้วครับ แค่เนี้ย ก็มีกำไร50,000นะไปต่อเลยครับไม่ต้องลดเบ็ดอะไรทั้งนั้นนะ ปล่อยให้เป็นตามเวรตามกรรมของมันนะครับ คือกระโดดไม่รู้จะกระโดดยังไงแล้วเว้ยเบ็ด5,000ก็ได้อะไรไม่รู้มาลิงกิงกองสารนองกองแกงอะไรไม่รู้นะครับ นั่นแหละ นะครับ ปล่อยกายปล่อยใจไปมันก็บวกเองมันอยากบวกมันก็บวกเองนะครับผมพอละนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะกำไร250,000ที่จริงกำไร300,000นะแต่ว่าเราไม่เลิกเรากดไปอีก50,000ตามนั้นนะครับ ถามว่ากูงงไหมกูก็งงมึงจะแตกมันก็แตกอย่างนี้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้างั้นคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ